ไปแล้ว คือกันครับ โอ้ ว้า สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนครับ อยู่กับหนองจาน Studio ครับรายการจูดบั้งไฟครับ EP เท่าไหร่แล้วเนี่ย EP 7นะครับ7หรือ6เนี่ยนะครับเดี๋ยวสิ ลงใหม่นะครับ
ได้กับสร้างแม่มาเถอะ
ได้บั้งไฟโบกมานะมือนี้ฮันเทศบั้งไฟโบก
ได้ครับมือครับ
โอ้ขออนุญาตถอดแม่น
มีกระดาษเลย เปิดกว้างได้ไปรีบ
ฐานเสียครับพี่น้องเขาเจ้ามาลากฐานไปจูด เอา ในบั้งไฟโบกมาเดี๋ยวให้เบิ่งครับ โบกมันครับ
กระดาษขีดหนึ่ง กาบา
บ่อยากเฮ็ดง่ายหลายครับเดี๋ยวมันสิเข้าขี้ฟ้ามันสิเหลียวบ่เห็นครับ มื้อนี้เขาเจ้าปล่อยน้ำคลองมาผู้ใดบ่ขึ้นก็น่าสิ
โอ้
ไม่ลงนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนกล้องให้เบิ่งครับ
โบกมานี่บาลีดว่าเหมือนเดิมแต่ว่าสิเลี้ยงเนี่ยย่าง
แค่อย่างลวกคือเก่า ได้มาจากบังครับมื้อนี้
ได้โบกมีอยู่3บัง ของไฟทอมี2
พอนะครับ
อะไรนึง
ตะไลเดี๋ยวสิจูดให้เบิ่ง ถ่ายไปแล้วล่ะครับแต่ท่านได้เปิดคลิป ซ้ำใจแห้งครับถือลักหัน คือแม่นซุมาจูดบ่ คือแม่นเจ้าของหน้ามั้ง เดี๋ยวจังได ตัดไป ตอนเริ่มจูดบางแรกเลยนะครับ อันนี้กำลังเฮ็ด ชนวน ไปครับพี่น้อง
ไปใส่
ครับบางตะไลทดลองนะครับ
มันไหลหมูได้สู
หาหัวหมูตอนยันมันไหลหมู ไปพี่น้อง ไปแล้ว บ่ขืนมือบ่แห้ง แม่นบ่ครับ โอ้บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่านเฮ็ดเที่ยแรกครับ เอารถมา รถมา ต้ม ครับ ตะไลเนาะหมกนี้ โอ้ มาแล้วครับบังแรกของบาลี เป็นยังไงพี่น้องครับเบิ่งเลย นะโอ้ยเงี้ยหาง ที่อยู่หู ไปบาลี
เดี๋ยวหาแนวมาอันนี้ก่อนอันที่ต้น
ต้องไปอัดข้างล่างเลย มาครับบังบาลีพร้อมนะครับ ไปเลย จับเวลาป่ะนี่
เฮ้ยเดี๋ยว มีคนจับเวลาไหมวะ
โอ้ ถอดป่ะนี่ถอดแล้ว เป๊บ มาครับบังที่3หรือบังที่2ของบาลี
บางยาเป็นบ้างน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มเดี๋ยวติดเหลือง
เดี๋ยว
ทีมงานครับ กรรมการ
เอาพร้อมแล้ว 3 2 1หยุดเลย
ว้า
บ่เอาได้ยัง
ไปเก็บมาหางไป จักวีครับจักวี
โอ้ยจะวีผมหยุดไปมา2 วี
โอ้มันขึ้นฟ้าเนาะ
มันนี่โพดไป มึงต้องเฮ็ดไฟโบกบังที่2ครับของพี่ป้าเกอร์หัวหน้าพ่อของเฮานะ ไปแล้วครับจับเวลาทีมจับเวลา เมื่อกี้ไม่ได้จับเวลานะครับประมาณ12วิ7วิถอดบังครับ จับเวลาไปแฮม
นอนแล้วบอ มันก็นอนเร็วอยู่เอาไป แฮม
เอาเลย
ว่ามันใจแบบไฟเจ้าของไปไหน
คือกันครับ โอ้ แม่มกัน
โอ้จำดินถอดเรียบร้อย
ถอดแล้ว
ถอดเรียบร้อย และที่ครับผมเบาที่สุด
ตรงนี้แหละครับ นั่นดิ
โอ้ยมัน
โอ้โคตรเบา13วิแล้ว3 2เป๊ะเป๊ะตอนนี้ โอ้ได้กินบาลีอยู่บาลี12วิ
ไฟโบกบ้านแรก
โอ้ได้ขึ้นงามเลยครับ
มันขึ้นไฟโพดนะครับ
แม่นแม่นมาแล้วครับบังไฟของไอ้เกิดครับซอดต่อนะครับซอดหัว เอาแล้วครับ
ได้แล้วครับ อ้าว
จับเวลาเด้อ
หนึ่ง
ห่านเสียครับข้าเจ้ามาลัก
หนึ่ง สองสาม
แม่งกัน แม่งกัน แห้งเลย เงียบ
ไหลเงามันไหลเงา
ไหลอยู่ไหลอยู่ไหลอยู่
โอเนียบหัวลง
หัวลงวะ
ลงเร็วใช่ปะ
ลงเร็วพูด
โอ้ยลงเร็วอ่ะ
พอ28วิวะนี่ ไม่แห้งเตอแห้งแค่
เป๊ะ
เปะ บู ในการครับ
เบิ่งบางไงนี่มันสิได้ญาติ
ดู
สัมผัสนะครับ
ก็ยังหัวมันบ่ใหม่นี่แหละ อีหลีเลย
หาเบื้องบ้างต่อไปครับ FC รายการจุดบั้งไฟของเรานะครับ
แกน
นี่
จับเวลามันเลยล่ะ
จำเวลาจำเวลา
เดี๋ยว
ไปที่วันจบ
เดี๋ยว FC มาจะใส่อีก
หนึ่ง
ไปครับ
หนึ่ง
สองไป
มีปัญหาอีแบตเบิด
สตาร์ท เอาเลยนี่ห้ารถ จี้จี้จี้เชียงหน่อยหาหนึ่ง หนึ่ง
ไปครับ
สองสามไป
บอด
ต่อได้มันมา
เอาเฮ็ดต่อไหมได้เฮ็ดต่อไหม
ไปก่อน
โอ้ย FC มาเบิ่งสิได้เบิ่งบ่เนาะนี่
ผมสิต่ำของผม
มาทำเฮ็ดบั้งไฟเป็นวะ
เฮ็ดเป็นครับกำลังสิต่ำ
เออมาจวดน้ำวายได้อมื้ออื่น เวลาส่ำนี้ล่ะ
เฮ็ดต้องไฟบุก บ่เคยตำกัน
เว้นสู้ว่ารักห่านอ้ายอยู่หั่น
อยู่ไสครับ
ห่านอ้ายเสียไหมอยู่หั่นไหม
ดึง
บ่ได้เลยครับ
เอาบังไฟกูขึ้นมาก่อน
ข้างหน้านี่
โอ้สมพ่อย่าย
อยู่ไหนเอาต่อมาให้
ไฟ ไป ไอ้ครับขอเขาพันนะครับ เดี๋ยวถือจาน
FC นะครับรอบที่3ครับเมื่อกี้ว่ามันต่อมีปัญหานะครับคนซอดมีปัญหา ซอดบ่ถือครับตัวหมู
เดี๋ยวจะเพิ่มเดี๋ยว จะเพิ่มมันต้อง ไปนะ
ซอดค่ารถนะครับ
อย่าเพิ่ม
เบิดแล้ว
โธ่
ไป
เดี๋ยว
มาเถอะ
นี่จับเวลาพ่อเด้
พร้อมแล้วไป แม่ ได้อยู่สไนเกอร์ด้วยนี่ ไปแล้วไปใช่ปะ
ถ้าอยู่บ้างนี่เบาเบาอยู่เบาอยู่ สูงสูง
เห็นแต่นก
สูง
อยู่ใส่อะไรครับผมก็เลี้ยวไม่เห็น
นี่แหละโตแล้วมั้ง
แม่ครับ
ไปสูงมาก
โอเคครับ กะเรียบร้อยไปแล้วนะครับบั้งไฟจูดทั้งหมดจากบัง2 4 5 5บังนะครับ
ไปไล่บัง
ขึ้ นทุกบังครับแต่ว่ามีบังหนึ่งเมียบครับขึ้นขว้างครับผม แล้ว คลิปหน้าทีมา ให้เบิ่ง ใหม่นะครับ กะทั้งนี้กะฝากติดตามช่องน้องจาน Studio กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กองเหย้าเพชรมณีศิลป์นะครับติดต่องานตามนี้เลยครับ ลำซิ่ง NC แบนนะครับติดต่องาน เบอร์เดียวกันครับ ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ